ต่อกันในตอนที่ 43 นะครับ ฟึบ หืม คิดว่าสัตว์ร้ายจากไหนซะอีก ที่แท้ก็แค่นกหมูมิน <coughs> หมูเนีย โอ้ อ่านชื่อขออภัยจริงๆนะ เจ้านกน้อยเจ้าเป็นอะไร ขนของเจ้าสีสวยจังเลย ไป เอ๋ นี่มันคืออะไรกันเหนียวๆ พิษแมงป่องหิมะ หากมนุษย์สัมผัสกับมัน ไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น หวังว่านางจะไม่เป็นอะไร ท่านพ่อ การฝึกของข้าเป็นยังไงบ้างคะ เสี่ยวชิน เจ้าเก่งจังเลยลูก แต่ว่ามันดู <coughs> แมนเกินไป เหมือนผู้ชายเกินไป เอ๋ มีอะไรติดอยู่บนหน้าของลูกนะ ข้ารู้สึก ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ข้าคิดว่าข้าล้างไม่สะอาดเสียอีก ล้างหน้านะ ตอนแรกมันก็ยังเล็กๆอยู่นี่นา ทำไมมันถึงได้ใหญ่ขึ้นแล้วล่ะ นั่นมัน ไม่ผิดแน่ พิษของแมงป่องหิมะได้เข้าไปในร่างกายของนางแล้ว จนกลายเป็นปานพิษ ปานของพิษนั้นจะค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และพิษก็จะเพิ่มมากขึ้นในร่างกายของนาง ถ้าหากไม่ถอนพิษให้นาง แล้วก็นางจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่ถึง 18 ปีแน่ ฟึบ มันเป็นเพราะนางช่วยเราไว้ เราจะคอยมองดูเฉยๆไม่ได้ แมงป่องหิมะเจ้าอยู่ไหนกัน โอเค จบไปแล้วในตอนที่ 43 ไปตอนกันตอนที่ 44 เลย โอเค ไป โอเคมา ในตอนที่ 44 เลยนะ เจอแล้วแมงป่องหิมะ เป็นเขตอาคมพิษที่แข็งแกร่งเหลือเกิน ฟุบ กำลังวางไข่ แย่แล้ว ได้ยินมาว่าแมงป่องหิมะหนึ่งตัวจะออกไข่เพียงหนึ่งใบเท่านั้น หลังจากที่มันออกไข่แมงป่องตัวแม่นั้นจะตายในทันที แมงป่องหิมะตายไปแล้ว เราจะช่วยเสี่ยวชินถอนพิษได้อย่างไร ขอโทษนะ ทั้งหมดเป็นเพราะข้า ขอโทษ เฮ้อ น่าเบื่อจัง พ่อก็เอาแต่บ่นอยู่ได้ บอกว่าถ้าเกิดเราเป็นแบบนี้ต่อไปคงจะไม่มีผู้ชายคนไหนมาชอบเรา หนังสือนิทานที่ข้าอ่านตอนจับนางเอกก็จะสมหวังกับพระเอกและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตราบนานเท่านาน แล้วคนอย่างข้าจะมีหวังบ้างหรือไง ฮู้ ภูเขา วิญญาณของเทพทั้งหลายได้ยินคำขอของข้าบ้างไหม ไอ้อะไรมันน่าจะเป็นชื่อนะ โปรดส่งใครมา <laughs> รักฉันที โอ้ยมันพูดจริงเว้ย ตอนนี้นางอายุ17แล้ว เหลือเพียงแค่1ปีนางก็จะตาย อย่างน้อยข้าก็สามารถอยู่กับนางไปจนวาระสุดท้ายของชีวิตได้ ข้าคิดแบบนั้นมาตลอด แต่ก็เกิดสิ่งไม่คาดคิดขึ้น ข้าไม่คิดเลยว่าไข่ของแมงป่องหิมะที่ข้าได้มอบให้กับนางจะเป็นตัวนำปัญหามาให้นาง แต่ข้าก็ได้ยินมาว่าพรรคอสูรนั้นแข็งแกร่งและมีผู้เชี่ยวชาญรู้วิธีปรุงยารักษาพิษต่างๆ บางทีข้าอาจจะหาวิธีรักษาพิษของเสี่ยวชินได้ เพราะเช่นนั้นขอร้องละคุณหนูเฟิง ท่านหัวหน้าพรรค โปรดบอกวิธีรักษาพิษของแมงป่องหิมะกับข้าจนได้ตายตาหลับเสียที วิธีรักษาพิษแมงป่องหิมะ เพื่อสิ่งนั้นท่านถึงกับหลอกข้า ฮึม ได้ ถ้างั้นเจ้าก็จงฟังให้ดี พิษแมงป่องหิมะไม่มีทางรักษา โอเค ก็จบไปแล้วในตอนที่40เท่าไหร่44 โอเค ไปต่อกันในตอนที่45เลย โอเค ไป มาต่อกันในตอนที่45 ไม่มีทางรักษา ไม่มีทางรักษา มันก็ไม่แน่หรอกนะ ตอนนี้แมงป่องหิมะก็อยู่ในมือของข้าแล้ว ข้าจะสามารถศึกษาพิษของมันเท่าไหร่ก็ย่อมได้ ชาติที่แล้วข้าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เลยนะ ข้าคิดวิธีรักษามันไม่ยากเลย เพราะงั้นข้าถึงได้ตั้งใจให้เหวินชูเล่าเรื่องเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจทั้งหมดไปที่เขา และเป้าหมายที่แท้จริงของข้าก็คือ การอาศัยจังหวะที่คนน้อยลอบโจมตีพวกเขาไงล่ะ แกรก สมบัติพวกนี้เป็นของข้า โอ้โห ดูหน้าตามึง เจ้าปลาน้อยเริ่มงานได้ ฮิฮิฮิ คอยดูนะ ข้าที่เป็นปลากลืนกินลมน่ะ สามารถล่องลอยในอากาศได้ สิ่งที่ถนัดที่สุดก็คือการหาสมบัติ ถุงนี่ได้มาจากสามีใจง่าย สามารถใส่สิ่งของได้นับไม่ถ้วน ฮิฮิฮิ เริ่มจากเงินดีกว่า ต่อไปก็ไข่มุก อัญมณี คริสตัล หนังสือ ตามด้วยยารักษา คู่มือศิลปะการต่อสู้ เอาเลยเอาเลย เฮ้ โฉนดที่ดินขอละนะ อุ๊ย มีห้องลับด้วย โอเค ก็จบไปในตอนที่45เหมือนสั้นนะตอนนี้ โอเค เดี๋ยวจะแถมให้อีกตอน โอเค ไปต่อกันเลยตอนที่46โอเค ตอน46นะครับ เพราะว่าตอนเมื่อกี้มันสั้นนะ แถมให้ นี่มันสูตรบัญชี ยารักษาระดับสูง เอาไปก่อน มีเสียงรถขอไป เอาไปก่อน ค่อยว่ากันอีกที ฮ่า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  เอาไปให้หมดเลย เอ๋ ข้างล่างนี่ยังมีห้องลับ หืม ช่างเถอะ ไม่ไปดีกว่า ได้ของมามากมายขนาดนี้ก็ถือว่าไม่เลวแล้ว ใครจะไปรู้ล่ะว่ามรดกคาถาเวทมนต์อะไรอยู่ข้างล่าง ยิ่งไปกว่านั้น ถุงใส่มันก็เพิ่มไม่ได้แล้วล่ะ โหมึงเอาซะเต็มเลยนะ ของใส่ได้ตั้งเยอะ นางรู้ว่าเมื่อไหร่จะต้องยับยั้งตัวเอง ห้องขนาดเล็กแค่นั้น แต่กลับมีกับดักเวทอยู่ถึง30แบบ 30แบบ พวกนั้นคงจะระวังตัวน่าดู ภรรยาคนนี้ของข้าชอบทำให้ข้าเป็นห่วงจริงๆ ต่อไปนางจะทำอะไรต่อกันแน่นะ หยิบออกมาระเบิด ฮะ หืม ตูม กลายเป็นโกโก้คัน จะว่าไปนางยับยั้งชั่งใจไม่ได้ซะแล้วสิ แชท เอ้ย เฮ้อ ก็ดีเหมือนกัน ดูเหมือนว่าข้าจะได้รับประสบการณ์ใหม่อีกแล้ววันนี้ ทิศทางนั่นมัน เร็วเข้ากลับไปที่พักอสูร ข้าไม่รู้เลยว่าจิตใจของข้าตอนนี้มันจะเป็นยังไงกันแน่ ความรู้สึกของความที่ถูกเรียกว่าไร้ความเจ็บปวด โอเค จบไปแล้วตอนที่ 46 เหมือนจะสั้นนะ เดี๋ยวต่อให้อีกสักตอนนะ เดี๋ยวต่อให้อีกตอนหนึ่งมันสั้นเกินไป โอเค ไปต่อในตอนที่ 47 เลย ไป ตอนนี้ 47 รีบดับไฟเร็วเข้า มาสเตอร์ มันคือไฟปีศาจขอรับ ไม่สามารถใช้น้ำทั่วไปดับไฟลงได้ ไฟปีศาจ ไฟนี้มีค่ามาก มีแค่ผู้ผลิตยาเท่านั้นถึงจะใช้มัน ใครกันที่บังอาจใช้มันเผาเรือนของข้า จะมัวยืนเหม่ออะไรอยู่ รีบใช้อาวุธวิเศษดูดซับพลังงานไฟนั้นเร็วซะ ครับ ดูนั่นสิ เรือนของพรรคอสูรถูกไฟไหม้ ว้าว สีไฟนั่นสวยจังเลย ท่านพ่อ หืม เหวินชู เจ้าคงจะรู้อยู่แล้วตั้งแต่แรกสินะว่ามีการวางเพลิงพรรคของเรา นี่เจ้าตบหลุมพรางเจ้านั่นงั้นเหรอ ข้าไม่รู้ขอรับ แม่นางคนนั้นเป็นเพียงแค่บอกให้ข้าเบี่ยงเบนความสนใจของพวกท่านมาที่นี่ แต่ข้าไม่ได้บอกว่าแต่ <coughs> บอกข้ามาบอกท่านมาที่ข้า แต่ไม่ได้บอกข้าว่าจะทำเรื่องให้มันใหญ่โตขนาดนี้ มันเป็นใครกัน ทำไมถึงต้องยอมทำเพื่อมันขนาดนั้น คุณหนูเฟิง ข้าไม่รู้จักแม่นางเสี่ยวเลยด้วยซ้ำ แล้วทำไมท่านถึงไม่ชอบข้า ข้าทั้งสวยทั้งมียศถาบรรดาศักดิ์ ข้าไม่เข้าใจท่านเลยจริงๆ คุณหนูเฟิง ใบหน้าของคนเรานั้นมันก็แค่สิ่งของนอกกาย ผู้หญิงที่ข้าชอบถึงแม้ว่านางจะไม่ได้สวยอะไร แต่ว่าในสายตาของข้านางสวยที่สุด ก็ได้ ท่านโหดร้ายกับข้าขนาดนี้ ข้าก็จะไม่พูดอะไรอีกต่อไปแล้ว งั้นสิ่งที่ข้าตัดหัวของท่านด้วยเงื้อมือของข้าเถอะ จากนี้ก็จะทำให้ท่านกลายเป็นหุ่นขี้ผึ้งซะ ยังไงซะใบหน้าของท่านก็คือแบบที่ข้าชอบ ชั่วร้ายจังเลยนะ เฮ้เอ๋เอ๋ ก็ฆ่าคนตัดหัว ก็ฆ่าคนตัดหัว แล้วก็ยังจะชมตัวเองว่าสวยอีก อี แบบนี้เจ้าเนี่ยนะ ตกนรกไปยมบาลยังไม่เอาเลย เจ้ากล้าโผล่หน้ามาอีก จับตัวนางให้ข้า เอ๋ ทำไมถึงนอนอยู่กับพื้นกันหมด เจ้าลืมไปหรือไงว่าข้าน่ะมีแมงป่องหิมะอยู่ พิษของมันเจ้าก็รู้ดีว่าร้ายแรงแค่ไหน ร่างกายของข้าขยับไม่ได้ ถึงแม้ข้าจะรู้ว่าเพียงคร่าวๆว่าพิษทำงานอย่างไร แต่ก็ต้องวิจัยมากจากความจริง ถ้างั้นก็มาเริ่มต้นด้วยความสุขของข้าเลยแล้วกัน การทดลองมนุษย์ ไม่ ไม่นะ ไม่ โอเค ก็จบไปในตอนที่ 47 ใช่ไหม โอเค ใช่ ตอนที่ 47 โอเค ก็ขอพักไว้ก่อนนะ แล้วทำให้ใหม่อีกตอนหน้า ไม่รู้ว่าวันไหนแหละ เดี๋ยวดูว่างๆให้ วันเวลาให้ โอเค ก็ขอจบไปแล้วในตอนที่ 47 นะ